ดูในพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับว่าเขามีวิธีการอย่างไรเพราะว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับเขาก็นำรถกู้ภัยจำนวนสิบคันแบบนี้นะครับเข้าไปรับชาวบ้านนะฮะในพื้นที่นะครับหนองแหนน ตำบลทานประสาทจำนวน ยี่สิบเจ็ด คนด้วยกันนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า หลังจากที่ว่าพบคนในครอบครัวติดเชื้อก่อนที่จะมีคำสั่งปิดหมู่บ้านเป็นเวลา สิบสี่ วัน เพื่อควบคุมการระบาดของโรคนะครับ นางสาวจินตนานันทิประภาซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลตลาดแค ก็บอกว่าก่อนหน้านี้ได้นำตัวกลุ่มเสี่ยงจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ คนนะครับเข้าไปตรวจหาเชื้อ ที่โรงพยาบาลโนนสูงแล้วครับแต่ว่าผลที่ออกมาเนี่ยเป็นลบ แล้วก็จะทยอยนำกลุ่มเสี่ยงเข้าไปตรวจเชื้ออย่างต่อเนื่องเพื่อควบคุมการระบาดของโรคด้วย ส่วนบุคลากรทางด้านสาธารณสุขนะครับแล้วก็กลุ่มเสี่ยงในจังหวัดกาฬสินธุ์ เข้าไปรับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ครับเพื่อป้องกันและก็สร้างภูมิคุ้มกัน ในการป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็มีเจ้าหน้าที่ภาคสนามนะครับซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงเข้ารับการฉีดวัคซีนจำนวน สี่ร้อย คน พร้อมกับเร่งประชาสัมพันธ์ให้กลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับรวมถึงกลุ่มผู้ป่วยเรื้อรังลงทะเบียนเข้ารับการฉีดวัคซีนซึ่งก็จะเริ่มดำเนินการฉีดในวันที่ เจ็ด มิถุนายนนะครับ
ส่วนที่จังหวัดเลยค่ะ นายไทยชัยธวัฒน์เนียมสิริท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลย และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะ ไปตรวจเยี่ยมกลุ่มผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่กักตัวอยู่ในตำบลน้ำหมานอำเภอเมืองเลย หลังจากเดินทางกลับมาจากขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในกรุงเทพค่ะ ท่านก็กำชับให้ปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรค เพราะว่าเดินทางมาจากพื้นที่สีแดงเข้มแบบนี้แสดงว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะซึ่งจังหวัดเลยเองก็มีผู้ค้ารายย่อยสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่กว่า สองหมื่น คน โดยแต่ละงวดก็จะเดินทางไปขายสลากที่จังหวัดต่างๆ ทำให้พอกลับมาถึงที่จังหวัดเลยแล้ว เจ้าหน้าที่ก็ต้องเพิ่มความเข้มงวดในการคัดกรองเพื่อป้องกันการระบาดในพื้นที่ค่ะ